เอา อีกคนหนึ่ง
สวัสดีค่ะพ่อพี่น้อง พาไปเที่ยวยามเย็นนะจ๊ะ
แดดอ่อนๆ
พาไปเลาะกันจ้า
ท่าน
นะ
ท่านไง ให้เพิ่นเบิ่งมาท่านไง
คันใหญ่ ใหญ่กว่านี้จะสิเก็บโอ้ยพอกินแซ่บๆมันตอนนั้น
แซ่บเด้หวานเด้นี่ต้น
หวานดี
เออ หวาน
ขามเทศกับซุกแตกใจวายอยู่
อืม
พาเลาะยามแลง ดวงตะวันกำลังจะตกดิน
ชีวิตบ้านนา
ทางออกบ้านจ้าพี่น้อง ทางออกบ้านนางก็สิมีจั่งซี้ล่ะ มีหัวมีสวนเพิ่น เพิ่นปลูกนั่นปลูกนี่ไว้ได้อยู่ถ้ากิน มื้อนี้มีโซเฟอร์ใจดีจ้า โซเฟอร์ใจดีขับรถพาไปเลาะ นะ ผักสวนครัว เฮลโล น่ะบรรยากาศดีดี พุ่นน่ะควายกำลังเข้าคอกพี่น้อง พุ่น เฮลโหล วางได้ผู้บา มีแต่ตัวอ้วนๆแท้ ซื้อควายนะจ้า
มาขายดอกยา
<laughs> ไปเลาะไปเลาะ บรรยากาศดี นี่ล่ะ ทงไก่บ้าน บรรยากาศยามแลง
ดอกจาน
ดอกจานงามงาม หมู่นั่นมาอยู่ มันหล่นลงดินงามค่ะ นั่งอยู่เทิงรถเบนซ์เปิดประทุนจ้า ซื้อมาบ่หลายดอก ขาดล้านอยู่ 2,000 คนกันเองมาขายให้ รถเก๋งเปิดประทุนนะจ้ารถเบนซ์ค่ะ ข้างทางก็สิเป็นจั่งซี้ล่ะพี่น้อง อากาศนะอันนั้นหน้าแล้ง บรรยากาศหน้าแล้งฝนทันได้ตกอยู่
เบิ่งแสงตะเวนมัน
แสงตะวัน แสงตะเวน งามจั่งหยังนี่
มันสิไปสูบลมน้ำพะแยแดง ลองสูบ
ผู้ใด
พะแยแดง
แดงใด
แฟนนี่
แต่กี้เพิ่นมีหม้องสูบอยู่เดะ แต่กี้เพิ่นมีอันนั้น เจ้าคือบ่สูบใกล้ใกล้นี่ เออ
ไหน
มันสูบให้อยู่เดะ
อ๋อ นั่น หน่อยอ่ะ
เออ ไปเลาะ ฮ้องแรงแท้บักยายอ้วน
มันเป็นหวานบ่
เออ จอด ทดสอบดูหวานบ่หวาน ป๊าด คือดกแท้
มันคือโดกแท้มันสงสัยสิบ่หวานเนี่ยมันโดกไป
เอา ทดสอบ QC QA
ไหนดูซิ
ป๊าด พู้นน่ะบักขามเทศพี่น้อง
โอ้จะมาเกิดมาเตี้ยมาต่ำแท้เนาะพ่อแม่เอ้ย
พู้นน่ะพู้นน่ะ ดกดก พู้นน่ะ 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 พู้นน่ะ
ที่มึง นะคะ คันมันดกปานนี้มันสิหวานนะ
เอาตายแล้ว
เอ้า
หวานบ่
หวานเด้
เออ หวานหวาน มาแม่ลูกพี่ หวาน
หวาน เอามันคือ คนคือบ่เจ็บ
มาพี่น้อง ระบบประปาบ้านนาง ได้ยินเสียงน้ำบ่พี่น้อง พามาเบิ่ง บักขามเทศหลายหลายต้นพี่น้อง พู้นเสียงน้ำดังฟือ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 อยู่พู้น โอ้นแสงตะวัน แสงตะวันลับขอบฟ้ากำลังตกดิน อันนี้เขาเอิ้นดอกรักนะจ๊ะ ต้นดอกรัก มันสิมีสีขาวกับสีม่วงเด้อจ้า นี่ต้นสีม่วง สิมาพาเบิ่งต้นสีขาว ต้นสีขาวอยู่ทางที่จ้า อันนี้สิเป็นต้นสีขาว ดอกรักต้นสีขาว
มันมีใหม่เนาะมันมีใหม่ หวานบ่ลิบมันซิมเบิ่งมันหวานบ่
ตรงนี้ก็สิเป็นหนองน้ำสำหรับเก็บไว้ใช้ ปั่นขึ้นมาใช้ น้ำประปา บรรยากาศดี ลมโชยมา ทำไมเย็นดีจังเลย อุ้ย บรรยากาศแม่คือสวยแท้ แหม เราสะไปสาดมาปูน นอนเล่นดี ลงไปได้บ่ล่ะพี่น้อง สิบ่มื่นซะติ อย่ามื่นเด้อ สวัสดีจ้าพี่น้อง มาพบมาพ้อกับมาดามแซมมี่ ราชินีจำแลง คนงามบ่สวย คนสวยบ่งาม มื้อนี้สิพามาเบิ่งถังเก็บน้ำ นี่ล่ะ เก็บไว้ถ้าใช้ถ้าอาบ ถ้าน้ำประปาก็ปั่นจากนี่ล่ะจ้า ระบบปั่น พี่น้อง คลิปนี้ไว้แค่นี้นะจ้า ขอบคุณทุกไลค์ทุกเมนต์ทุกซับสไครบ์นะคะ ขอบคุณที่ผู้ติดตามนะคะ ขอบคุณที่ผู้ใดกดแชร์กดไลค์กดซับสไครบ์ให้นาง มาดามแซมมี่ขอขอบพระคุณจ้า คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีจ้า